เกิดอุบัติเหตุรถสองแถวลูกหมากหลุดตกถนนเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนฝรั่งนักท่องเที่ยวบาดเจ็บ สองรายไทยอีกสามรายถนนสายตราดแหลมงอบครับ เหตุรถสองแถวตกถนนฝรั่งได้รับบาดเจ็บรายนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาเศษบ่ายวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจตู้ยามตำบลหนองสโหนได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถยนต์โดยสารตกถนนบริเวณหน้าสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางจังหวัดตราดตำบลหนองสโหนอำเภอเมืองตราด หลังรับแจ้งจึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยอาสาสมัครสมาคมกู้ภัยบุญช่วยเหลือจังหวัดตราด เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุที่หลักกิโลเมตรที่ ห้าถึงหก ถนนสายตราดแหลมงอบพบรถยนต์โดยสารสีน้ำเงินหมายเลขทะเบียน หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้าเก้าศูนย์ ตราดพลิกคว่ำทับรถยนต์กระบะมาสด้าสีบอลหมายเลขทะเบียนใบไม้รอเรือ สามศูนย์ห้าห้า จันทบุรีที่ตกลงไปในคูน้ำข้างถนนโดยรถยนต์ได้รับความเสียหายค่อนข้างมาก ส่วนรถยนต์กระบะสิ่งของในรถกระจายเกลื่อนอยู่ในคูน้ำขณะเดียวกันผู้โดยสารที่โดยสารมาในรถยนต์ ต่างพากันปีนป่ายออกจากรถยนต์มานั่งอยู่ริมถนนได้รับบาดเจ็บไปตามกันเป็นนักท่องเที่ยวฝรั่งจำนวน สองรายชาวอาหรับหนึ่งรายและเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยอีกสองรายอาสาสมัครสมาคมกู้ภัยบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดจึงช่วยปฐมพยาบาลเป็นการเบื้องต้นก่อนนำส่งรักษาที่โรงพยาบาลตราด นายทักษิณชาเชงเอมคนขับรถยนต์โดยสารบอกว่าขับรถรับนักท่องเที่ยวมาจากท่าเทียบเรือเซอร์ เซ็นเตอร์พอยต์เฟอร์รี่อำเภอแหลมงอบโดยแล่นมาด้วยความเร็วเพียง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาถึงที่เกิดเหตุลูกหมากเกิดหลุดกระทันหันบังคับรถไม่ได้ทำให้รถเสียหลักพุ่งลงข้างถนนชนกับต้นไม้ที่ริมถนนก่อนพลิกหงายท้อง ลงไปทับรถยนต์กระบะที่แล่นตามหลังมาและหักหลบจนตกลงไปในคูน้ำ ขณะที่นายสินชัยถัดหลายคนขับรถยนต์กระบะพร้อมนางยุรีขันติยูและนางลำไยเจรยาชาวจันทบุรีที่โดยสารมาด้วยบอกว่ากลับจากซื้อปลาที่สะพานปลาอำเภอแหลมงอบโดยขับตามหลังรถยนต์โดยสารมาช้าๆหลังรถยนต์โดยสารเสียหลักหักรถหลบตกลงไปในคูน้ำดังกล่าวซึ่งเจ้าหน้าที่จะได้ให้คู่กรณีตกลงชดใช้ค่าเสียหายกันตามกฎหมายต่อไปครับ
คันของหนู
รถคันนี้เขาขี่นำหน้ามา
ลงไปเลย
รถขนปลานะครับ
จ้ะ จ้ะแล้วเขาเลิกเขาขี่นำหน้า
ไม่รถก็ไม่ได้ชนคือรถเขาเสียนแถลดก็ลงไปด้วยกันเลย
เขาไม่ได้ชน รถ รถเขาขี่นำหน้าแล้วฉันขี่ตามหลังใกล้ๆตั้งเยอะแต่รถเขาแฉลบมาก็มาตบรถฉันลงเลยจ้ะ โอ้
รถคือรถเสียหลักปุ๊บตบรถจะลงเลย